พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการรับใช้มากมายหลายประการ โดยเฉพาะยิ่งในการที่พระองค์ทรงสอนนั้น พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรา ชั่วโมงนี้เราจะมาศึกษากันว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการสอนอย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่จะนำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกๆวันครับ ผมพรสวงจิตแจ้งศิษยาภิบาลคริสตจักรตรังจะนำพระวจนะของพระเจ้า จากพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ สี่ ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบหก ในหัวข้อว่าเรียนแบบพระคริสต์ในการสั่งสอนพระคำ
ยอห์นบทที่สี่ ข้อสิบห้าถึงยี่สิบหก
นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิด เพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีก และจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ พระเยซูตรัสกับนางว่า ไปเรียกสามีของเธอมาที่นี่ นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสกับนางว่า เธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี เพราะเธอมีสามีถึงห้าคนแล้ว และคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอ เรื่องนี้เธอพูดจริง นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ดิฉันเห็นจริงๆแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านบอกว่า สถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ย เชื่อเราเถิด คงมีสักวันหนึ่ง ที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดา ทั้งที่ภูเขานี้ หรือที่เยรูซาเล็ม สิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จัก สิ่งที่พวกเรานมัสการนั้น พวกเรารู้จัก เพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เรา พระเยซูตรัสกับนางว่า เราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้น
ถ้าเราศึกษาจากพระคัมภีร์ในตอนนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่เป็นเพียงแบบอย่างในการที่จะรับใช้ในด้านอื่นๆเท่านั้น พระองค์จะเป็นแบบอย่างในการสั่งสอนมากมาย ถ้าเรามีการดูเบื้องหลังพระคัมภีร์ตอนนี้ เราจะสังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จไปยังสมาเรีย และที่นั่นพระองค์ทรงประทับที่บ่อน้ำของยาโคบ และพระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมาตักน้ำในเวลาเที่ยง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับ คนก็จะตักน้ำกันเวลาเช้า แต่ผู้หญิงคนนี้ตักเวลาเที่ยง เนื่องจากชีวิตของเธอนั้น มีปัญหาบางอย่างเธอมีสามีมาห้าคนแล้วและที่มีอยู่ก็ไม่ใช่ของเธอเธอมีความอับอายที่จะมาตักน้ำตอนเช้าแต่ขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จไปหาเธอและเริ่มต้นพูดคุยกับเธอและหลังจากได้พูดคุยได้ระยะหนึ่งถ้าเรามากัดสังเกตด้วยกันว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการสอนพระคัมภีร์กับเธออย่างไรเราจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทูลพระเยซูบอกว่าท่านเจ้าคะขอน้ำให้ดิฉันเถิดเพื่อฉันไม่ต้องกระหายอีกและฉันจะไม่ต้องมาตักน้ำที่นี่นะพระเยซูบอกเธอว่าเรียกสามีมา เธอบอกว่าไม่มีสามีและพระองค์ทรงตรัสว่าเธอมีมาห้าคนแล้วที่มีอยู่ก็ไม่ใช่ของเธอไอ้ที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงและผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาเห็นดีแล้วว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นผู้เผยพระชนะของพระเจ้าสิ่งแรกที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ใส่ใจอดีตของคนการที่เราเองสั่งสอนพระวจนะเราสั่งสอนความจริงบนพระวจนะของพระเจ้าโดยไม่ต้องไปใส่ใจว่าใครเป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเยซูไม่ได้สนใจเลยว่าผู้หญิงคนนี้ในอดีตเธอเป็นคนอย่างไรในสายตาคนอื่นไม่มีใครอยากจะคบเธอแต่ในสายตาของพระเยซูคริสต์ผู้หญิงคนนี้กลับเป็นคนหนึ่งครับที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะสั่งสอนเธอในข้อที่สิบห้านะครับเราก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เต็มไปด้วยความอับอายไม่อยากตักน้ำตอนเที่ยงข้อสิบหกถึงสิบแปดเราก็รู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้ตอกย้ำเพื่อจะให้เธออับอายแต่พระองค์ทรงตอกย้ำเพื่อจะเปิดเผยให้เธอได้เปิดใจออกการตอกย้ำของพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้ต้องการทำลายจิตใจของคนบางครั้งเนี่ยนะครับหลายคนสอนพระคัมภีร์เวลาตอกย้ำมันเป็นการตอกย้ำให้คนอับอายซึ่งท่าทีแบบนั้นไม่ได้เป็นท่าทีของพระเยซูคริสต์เพราะพระคัมภีร์ได้สอนบอกว่าสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์การใส่ความรักลงมาในการสั่งสอนแม้บางครั้งอาจจะต้องพูดอย่างที่พระองค์ทรงตรัสแต่ว่าคำพูดที่ออกมาด้วยความรักมันจะสื่ออาการออกมาว่าเธอสัมผัสว่าสิ่งนี้เป็นมาจากพระเจ้าดังนั้นเองนะครับสิ่งแรกเมื่อเราต้องสอนพระวจนะหนึ่งครับไม่ใส่ใจอดีตของคนนะครับไม่ได้ไปเจาะจงในตัวของเขาสิ่งที่สองครับเมินเรื่องที่ดูเหมือนสำคัญผู้หญิงคนนี้เริ่มต้นบอกว่าบรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้แต่พวกท่านนมัสการที่เยรูซาเล็มแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่สนใจเรื่องนี้เลยครับเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญแม้เธอจะคิดว่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับเธอที่นมัสการที่ภูเขาที่นี่และอิสราเอลนมัสการที่ที่เยรูซาเล็มดูเหมือนสำคัญแต่พระเยซูไม่สนใจครับภูเขาที่นี่หมายถึงภูเขาเกราซิมซึ่งแน่นอนว่าที่เกราซิมนั้นมันเป็นคำอวยพรสมัยโมเสสว่าจะมีคำอวยพรที่เกราซิมแต่ก็ตามครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้ใส่ใจเรื่องแบบนี้ มันดีเหมือนกันครับบางเรื่องที่ไม่ได้ดูเหมือนสำคัญก็อย่าไปใส่ใจมันมากมายนักวันนี้ ในการสอนพระวจนะของพระเจ้า กรุณาเน้นไปในสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเน้น พระเยซูทรงสอนสิ่งใดเราเน้นไปสิ่งนั้นในการดำเนินชีวิตเหมือนกันครับ บางครั้งเราอ่านหรือเราฟังคำของพระเจ้า เราต้องการเรื่องที่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้เน้น แต่เราสนใจกับมันมาก หลายคนสนใจตัวอย่างมากกว่าสนใจเนื้อหาพระคำนะครับ ดังนั้นเองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นัก อันที่สามครับก็คือพระเยซูมุ่งเน้นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัย ข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นี่คือหัวใจของการสอนตอนนั้นเลยนะครับ ก็คือว่าแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ถึงเวลาแล้ว คือคนที่นมัสการอย่างแท้จริงนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระเจ้าทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ ตอนนี้ได้พูดถึงว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่คือนมัสการที่ไหน แต่นมัสการอย่างไร สิ่งที่พระองค์ต้องการคือการนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง การนมัสการด้วยจิตวิญญาณคืออะไร ขอให้เราเปิดพระคัมภีร์ในโรมบทที่สิบสอง ในข้อที่หนึ่ง เราจะรู้ว่าการนมัสการด้วยจิตวิญญาณนั้น ไม่ได้หมายถึงหลับตาแล้วก็ยกมือ อันนั้นไม่ใช่จิตวิญญาณครับ การนมัสการด้วยจิตวิญญาณหมายถึงชีวิตที่บริสุทธิ์ที่กระทำตามพระคำของพระเจ้า นั่นคือการนมัสการด้วยจิตวิญญาณ ด้วยความเข้าใจในพระคุณของพระเจ้า และคำว่าความจริงนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เราหลอกลวงพระองค์ไม่ได้นะครับ เมื่อเรานมัสการพระเจ้า เราต้องนมัสการแบบนั้น และนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นนะครับ พระองค์ทรงเน้นในสิ่งเหล่านี้ และพระองค์บอกว่าพระบิดาแสวงหาคนเช่นนี้นมัสการพระองค์ และพระเจ้าต้องการคนนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง ในประการสุดท้ายนะครับ ก็คือเมตตายอมรับผู้กลับใจ จะสังเกตว่านอกจากพระองค์ไม่ใส่ใจอดีตของคน เมินเรื่องที่ดูเหมือนสำคัญ ถ้าไม่สำคัญจริงพระองค์ก็ข้ามไป พระองค์มุ่งเน้นในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า และประการที่สี่คือพระองค์ทรงยอมรับคนที่ยอมกลับใจนั้น พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสกับเธอบอกว่าเธอต้องการจะดื่มน้ำเนี่ยนะครับ พระเยซูก็ว่าเราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้นเป็นพระเมสสิยา ขอบคุณพระเจ้าครับ พระองค์ทรงยอมรับเธอ คนอื่นจะยอมรับเธอหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างยอมรับเมื่อเธอกลับใจ พระเยซูไม่ได้เห็นด้วยที่เธอเป็นคนผิดคนบาป หรือทำสิ่งที่เป็นผิดบาป แต่พระองค์ทรงยอมรับเมื่อเธอกลับใจ นั่นคือสิ่งที่หนุนใจเราครับว่าเวลาที่เราสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า สอนคนที่ยอมจะกลับใจ ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง วันนี้เรายอมรับคนที่แสวงหาพระเยซูคริสต์เจ้าแบบไหน เราสร้างกำแพงให้กับคนที่เข้ามา หรือเราเองนั้นสร้างสะพานไปหาเขา เพื่อเขาจะได้รับความจริงของพระเจ้า วันนี้อย่าสร้างกำแพงกันเลยครับ ให้คนได้เข้ามาหาพระเจ้านำสะพานไปถึงเขา เพื่อเขาจะได้เดินกลับมาหาพระเยซูคริสต์โดยการใส่ใจ ในชีวิตของพวกเขา วันนี้พูดสี่ประการด้วยกันครับว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าสั่งสอนพระคำพระองค์หนึ่งครับไม่ใส่ใจอดีตของคน สอง พระองค์เมินเรื่องที่ดูเหมือนสำคัญแต่ไม่สำคัญ พระองค์มุ่งเน้นในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัย และอันที่สี่พระองค์ทรงเมตตาคนที่กลับใจ เราจะอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสอนข้าหลายรู้ว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตและฤทธิเดชโปรดให้ข้าหลายเหมือนพระองค์สั่งสอนพระวจนะของพระองค์โดยไม่ใส่ใจอดีตของคนเมินเรื่องที่ไม่ได้สำคัญในพระคำของพระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายได้ใส่ใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงใส่ใจ และขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลายยอมรับคนที่กลับใจเพื่อเขาจะได้เริ่มต้นใหม่กับพระองค์เช่นเดียวกับหญิงผู้นั้นอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนช่วยพรครับอยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับและแสดงความคิดเห็นมายัง ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแบ่งปันพระพรด้วยกันขอใจพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ